สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ maeylin Channel นะจ๊ะ เหมือนดูว่าวันนี้เหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงปะ เฮ้ยเล็บเอ้ยเล็บใจ ปกติเราไม่เคยทำนะ แบบป้ายยา 50 บาทเองทุกคน 50 บาทก็สวยได้ แต่ว่าวันนี้เราแบบ มีธีมไงมีแบบมี 2 ชุดอะไรอย่างเงี้ยแบบแอบ sample นิดนึง แต่ว่าวันนี้นะคะคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือวันนี้จะมาตามติดชีวิตเหมยหลิน 1 วันในการทำงานว่าแบบเฮ้ยเหมยหลินทำงานเนี้ยมันจะต้องแบบอะไรทำยังไงบ้าง 1 2 3 4ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยเหมยหลินอ่ะก็จะพามาเบื้องหลังการถ่ายแบบเฮ้ยถ่ายแบบอะไรอ่ะอุ๊ยไม่แบบ เอ้ยไม่ค่อยเอ่ยอะไรสักเท่าไหร่ก็แบบเราก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์เซนใจอะไรอย่างงี้เป็นแบบวิทยุสื่อสารอุ๊ยขอไม่เอ่ยดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปแบบติดตามไปเรื่อยๆว่าแบบมีอะไรบ้างไปอย่างแรกเลยตอนเนี้ยแต่งหน้าก่อนดูสภาพหน้าเบ้าหน้าคือหน้าสดมากค่ะแต่ไม่เป็นไรเราแบบว่ามีช่างแต่งหน้าไม่พอมีสไตลิสต์ด้วยนะคะชุดเราก็คือแบบว่าฟุ้งฟิงตริงตริงตริงแต่ว่าวันนี้ช่างแต่งหน้าสไตลิสต์ยังไม่พอนะคะเรามีคุณโทนี่นะคะซึ่งตอนนี้กำลังถือกล้องให้อยู่ <laughs> เพจอะไรนะเพจ girl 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 ที่เขาแบบปกติเขาก็คือลงรูปผู้หญิงในเพจใช่ไหมก็คือเป็นแบบนี้แต่ว่าความจริงแล้วเขาจะเตรียมเกมเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> แต่นอกจากนั้นไม่พอนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรายังได้ถนัดซ้ายมาถ่ายแบบว่ารูปและวิดีโอให้เราด้วยนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลงานจะเป็นยังไงนะตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยดีกว่าว่าแบบจะเป็นยังไงรูปออกมาจะปังขนาดไหนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย แต่อย่างแรกปะเราเดินเข้าห้องดีกว่า อ๋อ นี่อยากจะบอกว่าวันนี้พี่ช่างแต่งหน้า เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าพี่คนไหน ซึ่งพี่คนนี้เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาก่อนก็คืองานของพี่อามี่ตอนนั้นพี่เหมยหลินเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพี่อามี่นั่นเอง แป๊บนึงนะเปิดถูกปะเนี่ย ชิบหายละ มันคล้ายกันนะ เขินเลย โอ้เขินเลย มาเราจ้า นี่มาคนแรกก่อนเลยพี่สไตลิสต์ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ อพี่ลินค่ะพี่ลินค่ะ
พี่ลิน วันนี้มีกี่ชุด
วันนี้มีคนละสองชุดค่ะ
คนละ2ชุดเฮ้ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะเรามาอีกคนนึงอีกคนนึงนุ่น
สองชุด
กำลังแบบว่า องค์ลงเป็นพระแม่แต่งหน้าอยู่ เออหน้าสดเขาสวยเด้อ เราจะแกล้งเพื่อนด้วยการถ่ายเพื่อนตอนหน้าสดมันคือสวยที่สุด เออพูดญี่ปุ่นได้ไหม
ありがとうございます
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ด้วย อันนี้ถ้ากลับมาดีเหมยหลินเหรออ๋อ อย่าเลยอ่ะแต่เจ้าหาวเจ้าเหมยหลิน อันนี้ญี่ปุ่นเนี่ยปาจีนเลยจ้า นี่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 คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ที่เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาก่อนเดี๋ยวขึ้นรูปให้เป็นรูปนี้นะคะ เพิ่งตื่นเป็นรูปแบบเพิ่งตื่นเบาๆแต่ว่าก็เต็มอยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเหมยหลินนะคะขอแต่งหน้าทำผมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกัน เริ่มเลย หน้าหวานเจี๊ยบ
สวยจังวะ
หวานเจี๊ยบ
เออ ทำไมเธอสวยจังอ่ะอุ้ย อายุเท่าไหร่คะต้องถามก่อน
18ค่ะสมอง
<laughs> อยู่ๆก็แกล้งตัวเองขึ้นมาทันที
เกี่ยวออกนิดนึง
เดี๋ยวดูพี่เขาเกลี่ยนะหยิบไก่ชูเปียกขึ้นมาลูบหน้าเลย
เช็ดออก
<laughs> เช็ดออกไปเลย
แรงนะ เนี่ยแล้วก็ใช้แป้งเกลี่ยๆเฉย
อ๋อ
คิ้วขึ้นคิ้วขึ้นแล้ว
เขารู้หมดแล้วว่าเราเป็นผู้เขียนคิ้วไม่เป็น เป็นคนเขียนคิ้วไม่เป็นจริงๆ การคิ้วก็ไม่เป็นเขียนคิ้วก็ไม่เป็น
เออหนูก็กันไม่เป็น
ทุกวันนี้ทำแค่แบบว่า มีหางอะกรีดหางขึ้นมาหน่อยนึง
จริงๆก็กันแค่ห่างออกนิดเดียว
แล้วก็ ปัดมัสคาร่า แล้วตัดภาพมาถ้าสมมติว่าเราใช้อันนี้เองนะ วุด
ไม่วืดอันนี้กันง่าย
หายไปเลย
โฟชี
<laughs> มาละ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเรา คือขนตา
ทำไม
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ค่อย
มันหนักหนักใช่ไหม
ไม่ค่อยสันทัดขนตา
ขอดูหน่อย อันนี้คือยังไม่ติดเลยนะ
อันนี้คือยังไม่ได้ติดขนตาเดี๋ยวดูติดขนตา before and after <laughs> สำเนียง
สำเนียงอีสาน
<laughs> แบบรู้จักแบบว่าเวอร์ชันภาคอีสานป่ะ <laughs> นี่แหละ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไป แต่งตัวชุดที่หนึ่งกันนะฮะ ชุดที่หนึ่งหนูเป็นสีชมพูชมใจ มันเดินไปไกลไหมคะ
แค่ตรงนี้ค่ะ
โอ้
หนักแล้วอ่ะ
เดินออกมาคือแบบว่าเปียกเลยเดินกลับเข้าไปดีกว่า
มีลมแล้วอ่ะ
ใช่ ฝนตก ตกหนักเลย เดินปุ๊บก็คือก้าวเดียวคือตกออกมาเลย เข้าสู่ช่วง ไม่รู้จะห่วงอะไรก่อนดี เปิดตัวปุ๊บฝนตกเลย เรียบร้อย ชุดแรกของเรา เราจะต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่สอง โฮโฮโฮ ชุดแรกของเราก็จะมีปัญหานิดเดียวแค่แบบอันเนี้ยมันชอบหลุดบ่อยด้วยความที่แบบว่าเราแบบแอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่าตึงถ้าสมมติว่าเราอยู่เฉยๆใช่ปะช่วงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาเว้ยแต่ว่าเวลาเราก้มหรืออะไรเงี้ยมันก็ดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แล้วก็ด้วยแบบว่าสภาพอากาศในวันนี้ ก็ทำให้แบบว่าอาจจะแบบล่าช้านิดนึงหรือเปล่าไม่รู้อะตอนนี้กี่โมงแล้ว มาดูเซ 5:30
แต่งหน้าก็2 ชั่วโมง
แต่งหน้า2 ชั่วโมงแล้วนะ ไป เปลี่ยนชุดเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งกันนะคะ มาค่ะ ชุดต่อไป
ไอ้บอกกูกลับบ้านแล้วนะ
ไม่พอ ต้องเปลี่ยนเล็บด้วยจ้า ตอนนี้นะคะ นี่ทิกนางฟ้าเล็กๆน้อยๆ ก็คือแกะไปเลยสิจ๊ะรออะไร ชุดใหม่เล็บก็ต้องเปลี่ยน นี่ อุปกรณ์อุปจัย ปึ๊บเราเอาขยะใส่ไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมา ประกอบเล็บใหม่ เฮ้ย ไปจ้า เข้าสู่ช่วง เย็บทุกอรู ทุกสิ่งทุกอย่าง ความลับนางฟ้า
ทำเล็บ
อยากสวย ก็นี่เลยทำเล็บ บายพี่หลิน อันนี้เหมยหลิน อันนี้พี่หลิน อันนั้นหยาง หญิงหยาง
อย่างหลินเหรอ
หญิงหยาง ชื่อแต่ละชื่อ หอหีบขึ้นท่าทั้งนั้นเลย ฝั่งเนี้ยเป็นสติกเกอร์ใช่ปะแล้วก็อันเนี้ยเป็นกาวมันเป็นกาวเฉพาะแบบสำหรับแบบทำเล็บ มันจะทำให้แบบว่าหน้าเล็บเราไม่พังมากเลยใครที่เล็บสุขภาพดีอะข้อเสียเลยนะเวลาติดอันเนี้ยมันจะแบบ อยู่ไม่นานมันแบบแป๊บเดียวอะ ด้วยความที่อีนี่ก็คือแบบว่าไม่ทำเล็บเลยอะ แล้วเวลาติดสติกเกอร์อะมันจะชอบหลุดออกมาจากสติกเกอร์เลย
เสือหนึ่งค่ะ
เห็นปะ สวยขึ้นมาทันทีเมื่อกี้เล็บสีอะไรอันนี้อีกแบบอีกสีนึง ล่าสุดก็คือแบบว่า แม่บีบหมดขวดแล้วมั้ง
ยังเหลืออยู่
<laughs> แม่บีบแบบว่า
ไปอีกแล้ว น่าเบื่อ
ฝนตกอีกแล้วอ่ะ
ก็คือจะเสร็จแล้ว
Oh my god เออแล้วก็ตกอีกแล้วของหนูเสร็จหรือยังอ้าวยัง
โอ้ยถอยหลังด้วยจ้า
สวยไหม เป็นนางมันร้ายอันเนี้ยชุดเนี้ยนึกออกปะ หรือไม่ก็แบบว่าแม่มดอะ
แต่ว่าอันนี้เราสามารถกัดได้เลยนะ แค่รูดซิปหน้า
ชุดสองเป็นไงมั่งคิดว่า ชุดสองเป็นยังไงมั่ง ล็อกล็อกเซ็กซี่เบาๆกรุบกรุบ
แฟนยากุซ่า
แฟนยากุซ่าเรียบร้อยแล้วจ้า finish look ที่สองของเราไป กันเถอะ ไม่ได้ไปทำงานนะ ไปเต้นอาราบิกกับเขานู่นน่ะ ไอชาร์ป เฮ้ยไฟเปิดแล้วอ่ะฝั่งเนี้ย ดูสวยเนาะ
ไปถ่ายกับรถก่อนเพราะรถอะได้แค่
ได้มา ไปค่ะ
10 นาทีเอง10 นาทีได้
ไป
ไปรถก่อน
เราเหลือเวลาอีก10 นาทีไปค่ะไปถ่ายกับรถก่อน เป็นไงลุคที่สองแตกต่างจากลุคแรกไหม เออสีก็ต่างเป็นแบบเท่ๆคูลๆแต่ก็ยังเป็นทรงแบบว่า เจนนี่แบ็คพิงอยู่แต่ว่ามีแบบว่าแตกต่างขึ้นมาน้อยนึงก็คือแบบว่าถักเปียนะจ๊ะ แต่ อีกคนนึงก็คือแบบว่าเป็นลิซ่าลิใจ หน้าม้า หางยาว กินแล้วนะ เหมือนอะ เร็ว เออ ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นอย่างนี้อยู่ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงทำเวลาเพราะว่ารถสไลด์คือรอแล้ว นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นเลย ทำงานแข่งกับเวลานะคะ คนถามว่า EP นี้ผมหาสาระอะไรจากพี่ได้บ้างครับอย่างเงี้ยบอกเลยว่าไม่มีค่ะ <laughs> EP นี้ก็คือแบบว่าจะให้เห็นไงว่าแบบการทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้แบบว่าเริ่มจากแบบว่า เริ่มแต่มาเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมามีแต่งหน้าทำผมใช่ปะแล้วก็มีการถ่ายแต่ทีเนี้ยเวลางานถ่ายต่างๆอ่ะ มันขึ้นอยู่กับแบบว่าสภาพอากาศอะเดี๋ยวดิไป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 เฮ้ย เอาเลยปุ๊บเฮ้ย คือทีเนี้ยปัญหาหน้างานนะมันก็คือแบบสภาพอากาศเราก็ต้องดูเนาะฟ้าฝนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบว่าเร่งรีบแข่งกับเวลาไหนจะแบบรถสไลด์ ที่แบบว่าเขามารอแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะงานทุกอย่างมันมีปัญหาหน้างานหมดแต่แล้วขึ้นอยู่กับว่า เราทำงานอยู่ที่ไหนสถานการณ์นั้นเป็นอะไรปัญหามันคืออะไรนะทุกคน ก็ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานเหมยหลินด้วยนะคะเดี๋ยวเหมยหลินนะก็จะโพสต์รูปให้ทุกคนนะคะได้เชยชมนะคะในช่อง YouTube นะคะก็เดี๋ยวติดตามฝากแบบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยว ขอตัวแบบไปทำงานก่อนนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำงานในวันนี้เย้ ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยนะคะใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ข้าวมื้อแรกของเรามาแล้วนะคะ <laughs> ในหนึ่งวันเหมยหลินกินอาหารกี่มื้อถ้าเหมยหลินได้ทำงานนะทุกคนบอกเลยว่า1วันนะคะเหมยหลินจะกินอยู่ประมาณแบบมื้อถึง2มื้อแบบว่าลองท้องตอนเช้าตอนเช้าลองท้องแบบว่าไม่ได้ลองท้องแต่ว่ากินชานมไข่มุกไปแล้วก็เนี่ย ข้าวมื้อแรกของเรา ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม จะครึ่งละอีก1 นาทีจะครึ่งละข้าวมื้อแรก มาตั้งแต่บ่ายโมงทุกคน ไปดีกว่าเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไป บ๊ายบายขอบคุณนะคะ เราขออนุญาตหนีไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกินข้าวดีกว่าบ๊ายบาย